ลองหันมาฟังเสียงกระซิบจากภายในจิตใจของเรา ในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบและเต็มไปด้วยข้อมูลมากมายเหลือเกิน ลองจินตนาการว่าจิตใจของเราก็เหมือนกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ทำงานหนักตลอดเวลา หากไม่ได้หยุดพักหรือหยุดการประมวลผลข้อมูล เป็นเวลานาน ก็อาจเกิดอาการค้าง หยุดทำงาน หรือเครื่องทำงานช้าลง แล้วถ้าเราบอกว่าการหยุดพักเพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวัน จะสามารถรีเซ็ตระบบร่างกายของเราทั้งหมดได้ล่ะ คำตอบคือได้ และเป็นความจำเป็นมากอย่างหนึ่งที่ทุกคนไม่ควรละเลย นี่คือเรื่องราวของการเดินทางที่ไม่ได้ไปไหนไกล แต่เป็นการเดินทางที่ลึกเข้าไปในจิตใจของตัวเราเอง คำแนะนำจากบุรพาจารย์ผู้มากด้วยประสบการณ์ตรง ครูบาอาจารย์ ผู้มีประสบการณ์ตรงด้านการฝึกสมาธิมาทั้งชีวิต หลายท่านแนะนำให้ผู้เริ่มต้นฝึกสมาธิหรือเดินจงกรมเพียง สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น คำแนะนำนี้ฟังดูเรียบง่าย แต่เบื้องหลังกลับมีเหตุผลที่ลึกซึ้ง และมีที่มาทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ ทำไมไม่นั่งให้นานกว่านี้ในเมื่อตั้งใจจะฝึกแล้วคำตอบก็คือ เพื่อป้องกันไม่ให้จิตใจของเราเบื่อหน่าย หรือเครียดสะสม จนรู้สึกว่าการฝึกเป็นเรื่องยากและน่าเบื่อ แล้วบทบาทของสมองเรา ลองนึกภาพสมองของเราเป็นเหมือนหัวหน้างานสองคนครับ คนแรกคือ prefrontal cortex หรือสมองผู้มีเหตุผลที่คอยควบคุมสติและความคิดของเรา ส่วนคนที่สองคือ amygdala หรือสมองเจ้าอารมณ์ ที่คอยตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ รอบตัว เมื่อเราเริ่มต้นฝึกสมาธิใหม่ๆ สมองทั้งสองส่วนต้องทำงานหนักเพื่อควบคุมความวอกแวก ฟุ้งซ่าน การฝึกที่นานเกินไป อาจทำให้สมองเหนื่อยล้า และเกิดความรู้สึกในแง่ลบ เช่น ความเบื่อหน่ายหรือความไม่สบายใจ ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้จะไปยับยั้งการหลั่งโดพามีน หรือสารแห่งความสุขในสมองของเราทำให้สมองรับรู้ว่าการฝึกนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่าทำ แล้วเราก็จะไม่อยากกลับมาทำอีก แต่การฝึกเพียง ยี่สิบ นาทีที่ทำได้อย่างราบรื่นและรู้สึกดี จะไปกระตุ้นวงจรการให้รางวัลทำให้สมองหลั่งโดพามีนในปริมาณที่พอเหมาะทำให้เรารู้สึกว่าการฝึกนี้เป็นสิ่งที่ดี และอยากกลับมาทำอีก นี่คือหลักการของการเสริมแรงเชิงบวก positive reinforcement ที่ช่วยให้เราสร้างนิสัยที่ดีได้ ความยืดหยุ่นของสมองและการสร้างนิสัยของเรา แนวคิดนี้ยังสอดคล้องกับหลักการความยืดหยุ่นของสมอง neuroplasticity งานวิจัยของซาร่าลาซาจาก Harvard Medical School ค้นพบว่าผู้ที่ฝึกสมาธิเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเป็นเวลาสั้นๆ ก็สามารถทำให้ปริมาณ gray matter ในสมอง ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมสติและความสนใจเพิ่มขึ้นได้ นี่แสดงให้เห็นว่าสมองของเราสามารถปรับเปลี่ยนและพัฒนาได้ เหมือนกับการออกกำลังกายสร้างมวลกล้ามเนื้อนั่นเอง เมื่อทั้งหมดนี้ยังเข้ากับหลักการการสร้างนิสัย Habit Formation ของนักวิจัยชื่อชาลส์ดูฮิกที่กล่าวถึงวงจรนิสัย Habit Loop ที่ประกอบด้วย สาม ขั้นตอนคือ หนึ่ง. สัญญาณ Cue เช่น การนั่งสมาธิในเวลาเดิม สอง. กิจวัตร routine คือการฝึกสมาธิ และ สาม. รางวัล reward คือความรู้สึกสงบหรือสบายใจที่ได้รับจากการฝึกในเวลาสั้นๆ การเริ่มต้นจากเวลาที่สั้นจึงช่วยให้เราสร้างวงจรนิสัยนี้ได้อย่างมั่นคง ดังนั้นการฝึกสมาธิเพียง สิบห้าถึงสามสิบ นาทีสำหรับผู้เริ่มต้น จึงไม่ใช่เรื่องของเวลาที่น้อยเกินไป แต่เป็นเรื่องของการเริ่มต้นอย่างถูกวิธี เพื่อป้องกันความเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ นี่คือการสร้างสะพาน ข้ามความรู้สึกภายในของเราที่เป็นคำสั่งต้องทำไปสู่ความรู้สึกที่ดีที่เราเต็มใจอยากทำ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การฝึกสมาธิให้นานที่สุด แต่คือการฝึกให้ต่อเนื่องที่สุดต่างหาก เพื่อสะสมพลังจิตของเราไว้ เหมือนกับการหยอดกระปุกออมสินทุกวัน แม้เงินจะน้อย แต่วันหนึ่งมันก็จะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่โดยที่เราเองก็คาดไม่ถึง ขอให้ทุกท่านได้ลองเริ่มต้นการเดินทางจากก้าวเล็กๆนี้ดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่าการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจไม่ได้อยู่บนแผนที่สวยงามและทันสมัย แต่เป็นการเดินทางอยู่ภายในจิตใจของตัวเรานี้เอง